สวัสดีซี่สุผู้สุขคนครับผม ตอนนี้ก็ได้มาหาปูสามแปด ที่มาตามแนวทางของปูสามแปดพี่น้องถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายจอจันเขามาแล้ว ว่าปูกินเน้นย้ำให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาถ่าแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ การนำสการครับผม
เจริญพร
เอา เอา มาครบบนปู มาครบบน
พวกบันทึก
ครับ
พวกบน ถือเรือแล้วมาเจ็ดเนาะ
มาครบบนใส่ปู เดี๋ยวปู
ศูนย์หนึ่งสอง นี่นี่ศูนย์หนึ่งสองห้าเจ็ดแปดเท่านี้พอ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ เดี๋ยวผมเขียนกันปู
พิษทีเดียวกันมางอมาแล้วไปมา
ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ดแปดปู
แม่น หาเจ็ดสอง
ครับ
แปดสองพ่อหันตัว เจ็ดสองแปดสองพ่อหันตัว สองไข่
อันนี้บนมันบ่ปู
บน
เอาตัวห้าสองเด้
นั่นเดี๋ยวห้าเจ็ดสองเนี่ย
เออ อันบ่อันตัว
มาหาคือเก่าเนาะลักลอย
เอาปูอันหากับสองปูวิ่งตัวใดบนปู
อืมนี่บน
ผมก็ลืมแล้วผมบ่ได้เอาเข้ามา
โอ้ผู้ก็เอา
เอาสองบ่
สองท้ายเลยว่าห้าเจ็ดสองเลยว่า
บ่เลขวิ่งไหมปู
วิ่ง โอ้อันสองตัวเรียกล่างบ่
บ่เลขวิ่งไหมปู
โอ้เรียกวิ่งปูเอาเอา
ปู
เอาเจ็ดแล้วบน
ปูเจ็ดบ่
เจ็ดสองเนี่ยเจ็ดกับสอง
โอ้
เจ็ดสองโดนแล้ว ต้องเน้นมันเนาะ
โอ้เลข บ่เลขวิ่งปูให้เจ็ดกับสอง
อืมนั่นเดี๋ยวเรียกบนเนาะเจ็ดสองห้าเจ็ดสองมาหาคือเก่าเนาะลักลอยมัน นี่ล่างยังค่อยสองกับหกก็บ่มีสองตัวนี่ก็บ่ถือ บ่พิจารณาหรอก
บ่บนกับบนปูให้ อีหยังกับปูเจ็ดสองแปดสองบ่
อืมนั่นแหละมีเท่านั้นแหละเจ็ดสองแปดสองหนึ่งห้าเจ็ดสองห้าแปดสอง
แล้วก็ห้าสองบ่แม่นบ่ปูให้
เออห้า เจ็ดห้าเจ็ดห้าได้ตัวนึง เอาเจ็ดห้ารถเอาเอาเจ็ดได้มาแห้ง สองไทย
เจ็ดเจ็ดสอง
ร่องเจ็ด
เจ็ดสองแล้วก็แปดสองบ่ปู
เออเจ็ดสองแปดสองกับเจ็ดห้า
แปดสอง
เจ็ดห้า
ตัวห้าตัวห้าสองเลยเอาบ่ปู
บ่บ่บ่มัก บ่บ่มักเลย บ่มักห้าเจ็ดสองรถหาลักลอยมัน
อืม
หาคือเก่า เจ็ดสองแปดสองแล้วก็เจ็ดห้าเท่านั้น
ครับ
นี่เท่านี้
อืม
ปูวานเจ็ดนี่เดี๋ยวมันมาสักหลาย
โอ้ปูว่าเจ็ดปูว่าเจ็ดดิ
นี่ดิ
แสดงว่าปูเน้นเจ็ดตัวนี้
นี่ดินี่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 ตัวนี้ก็ได้
ครับ
นี่
ตัวนี้ก็เจ็ดกับแปด
เจ็ดสองตัวเดียวเดี๋ยวนี้ตัวเน้นมัน
ปูมาเจ็ดสอง โอ้
เจ็ดสองแปดสองคือก่อน
แสดงว่าปูเน้นที่เจ็ดสองตัวนี้ ปูมักเจ็ดสองตัวนี้
เจ็ดสอง เด็กล่างหาใช้รวดเด็กล่างหา เด็กล่างแปดสองเนี่ยปูมัดแห้งกมู
เอามันก็มันคือตัวเดียวกับบนปู
มันมาถึงบนถึงล่างเนี่ยสองเจ็ดสองแปดสอง
โอ้
ที่สองกับหกเรียกบนโอ้เรียกล่างสองกับหก แต่ว่ามีสองตัวก็บ่ถือเลข
ล่างละ
ใช่แปดสอง
ล่างนี่ปูให้วิ่งแปดว่ะปู
แม่นอ่ะแปดสอง
แปดตัวเดียวเฮ้ยแปดกับสองบ่
สองกับหก
บ่ล่างไหม
ล่าง นั่นแหละแปดกับหกกับสองสองกับหกเนี่ยเลขล่าง
โอ้แสดง
แต่ว่าปูมักแปดสองตัวนักมัน
โอ้ แต่ว่าเลขวิ่งผมเขียนแปดดิปู
เนี่ยนั่นแหละได้
ปูให้วิ่งตัวไหน
เลขวิ่งเลขล่างวิ่งล่าง
เลขเลขล่างครับ
โอ้โหสองกับหกนี่แล้ว
โอ้สองกับหกบ่แปดบ่แมน
บ่เอาแปดสองรอดผู้มักคู่เดียวนี่
เลขล่างให้หกกับสอง
อืมมันมีผู้เอาแปดไปใส่ซื้อด้วย แปดสองรอด
เอาปูคือ เลขวิ่งกัน เลขวิ่งปูให้หกกับสองแต่ว่าปูคือมามักแปดสอง
อืมปูสูตรนึงมันได้แปดสองตัวเดียวมันมันสั่นมึงได้บ้างหัน
แปดสองกับหยังปูอันล่าง
แปด แปดสอง แปดสอง แปดสองสองแปดนี่แล้วกับผมดอกกับหก กับหกแปดนี่
กับหกแปด
หกแปดด้วยตัวนึงเด้อ
ครับ
ล่างหกแปด
หกแปด ล่างนี่สองคู่บ่ปู
นี่นี่แหละมันทน แปดสอง แปดสองนี่มันทั้งบนทั้งล่างเลยเลขล่างเลขบนก็ได้
มีมีแปดกับสองนะปูตรงกัน
นั่นแหละมันมาเข้ากันนะ ตัวหกตัวนี่ก็บ่ผิดจักเกียกัน แปดสองคือเก้าบน ทั้งบนทั้งล่าง
แสดงว่าแปดสองสองแปดนี่บนล่างเลยเนาะปู
บนล่างหลุดบนล่างหลุดนี่นี่เนี่ย
ครับ
นี่ เดี๋ สิบหน่วยนี่สิบหน่วยสิบหน่วย เนี่ยมันก็ลงมาแปดคือเก่านี่สอง
แปดก็แปดกับสอง
นี่เดี๋ยวนี่ลงแปดสองคือเก่าตัวบน
แสดงแสดงว่ามันส้นแปดกับสองบ่ปู
นั่นแล้วบนล่างปู นี่ เดี๋ยวผู้มักเด้อ
ครับ
เลขบนบ่มีหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนี่ นี่มีแปดมีศูนย์เท่านี้กันมักศูนย์กับศูนย์สองรอดผู้มักศูนย์ เลขบนนี่นี่ นี่ แปดสองศูนย์สองนี่เอามาใช้สองนี่หลักหน่วยมันนี่เลย
ครับ
นี่มึงหลักหน่วยบ่ผิดจักงวดนี่ก็ได้นี่ นี่นี่นี่ หลักหน่วย หลักหน่วยบน เบิ่งเอานี่ละ
ครับ
นี่นี่ ลงสองคือเก่านี่
อืม
นี่หลักหน่วย
แสดงว่ามันส้นสองมันเด่นที่สอง
สองเดี๋ยวนี่หลักหน่วยนี่นี่พร้อมเดี๋ยวนี่คู่นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวตัวนี้ได้แปดสองตัวเดียวนี่ถึงเป็นบนแปดสองศูนย์สองนี่บนคู่นี่หนึ่งบ่มีกูบ่ให้เอาหนึ่ง
โอ้หนึ่งบ่มี
บ่บ่มี
งวดนี้ไม่มีหนึ่ง
ในในหกตัวมันบ่มีหนึ่ง โอ้มันดับหนึ่งผู้เฮ็ดดับหนึ่งมีหนึ่งอยู่แต่ว่าดับหนึ่ง
อืม เอาปูล่างดับตัวใดปูมันคือ คือแม่นแต่ปู
ล่างหลักสูงศูนย์บ่มีอย่าไปซื้อเสียเงิน
ล่างดับศูนย์บนเด้ปู
นี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่งวดแล้ว
เละปาด
บ่มี
ล่างดับศูนย์
บ่มีเจ็ดสิบสี่งวดแล้ว
บนเด้ปู
บนนี่หนึ่ง
อืม
นี่ฮะสี่สิบกว่าแล้วอันนี้บนนี่หนึ่งบ่มี
อืมโอ้ ผู้เรียกดับปูแม่นอยู่เด้อตาม
ว้ายกับไม่ถือบ่มี
ตามที่ปู ตามที่ปูบอกผมผมบ่ค่อยลงเทียนี่
บ่มีแล้ว <laughs> บ่พิจารณาเจ้าเมียนี่แล้ว ชื่อก็ที่เสียเงินที่ซื้อนี่แหละเบิดปีแล้วบัดถ้าเบิ่งหยังนี่ศูนย์เด้อจีไว้เด้อศูนย์เด้อ
อืม ครับ
เจ็ดสิบสี่งวดนี่ ศูนย์ไม่มีล่าง
หนึ่งบนเนาะปู
เออเอาไปทั้งบนรอด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งบน
นี่นี่มันมีบนอยู่นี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 ่หลักสิบเด้อนี่เด้อนี่เด้อหลักสิบนี่ก็บ่ปิดจักเทียเด้อนี่เด้อนี่ว่าหั่นนี่
ล่าง
นี่ นี่นี่บอกว่าหั่นเจ็ดนี่ เก้าศูนย์มันออกศูนย์สี่นี่ ออกศูนย์สี่ อันนี้คือกันอันนี้นี่นี่เก้าสามนี่มึงยังนี่สิบหน่วยเห็นบ่นี่นี่เก้าสาม
อืม ครับ
นี่เก้าศูนย์มึงยังนี่ นี่สองนี่ ใครอยากได้เสี่ยวเลยนี่ผู้มั่นใจสองท้ายบนอย่างเดียว สองท้ายบนนี่นี่ ผู้วงไว้พร้อมเดินนี่เดินเด้อเบิ่งเอานี่
บ่ ครับบ่ปูเลขดับปูเลขกระจักงวดกว่าปูนี่
เจ็ดสิบสี่งวดแล้วศูนย์บ่มี
เจ็ด เจ็ดสิบสี่งวด
นั่นแล้ว
แต่ว่าปูเพิ่งบอกผมได้สี่หางวดนี่ล่ะ
นั่นแล้ว
ปูเพิ่งบอกผมแต่กี้ปูบ่บอก
ไปจักเจีย บ่บอกเลย
ปูเพิ่งบอกผมสี่หางวดนี่
บ่บอก มันผู้มักเด็กดับ
ดับทุกงวดโอ้ยมากแล้วปูมันก็ลดต้นทุนเนาะ
นั่นแล้ว
โอ้ยบ่มักได้ปูก็ได้
บ่มีดอก
มันก็สิบ่ได้เปลียงเงิน
เสียเงิน นี่นี่เด้อจีไว้ได้นี่ลักหน่วยก็บ่ผิดจักเที่ยนี่เด้อลักหน่วยบนแนมเอานี่นี่นี่บ่แม่นนี่
บนหลักหน่วยหลักหน่วยบน
นี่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 สูตรมันนี่นี่นี่
อันนี้หลักหน่วยบนบ่ปู
เออเออนี่นี่
โอ้คือสอง
นี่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  นี่ตัวมันออก นี่ปูวงไว้ก่อนนี่สองนี่นี่
ครับอืมมันส้นกันหลายสูตร
เอาคนนี้ว่านี่นี่นะนี่ห้าก้อนกับสี่
ครับ
นี่เห็นบ่นี่ นี่สี่นี่เห็นบ่
อืม
พี่ นี่หนึ่งนี่เห็นบ่นี่ นี่ก็ห้า
ครับ
หนึ่ง เห็นบ่
อืม พี่น้อง
นี่เบิ่งเอาเด้อเนี่ย
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อปูวงไว้ก่อนเด้อบ่เร็วแล้วมาวงเนาะปู
ปูวงไว้ก่อนเด้อนี่
วงไว้ก่อนเด้อ
นี่เด้อนี่นี่ตัวนี้มันได้แปดสองตัวนี้นี่
ครับ
แปดสองศูนย์สองนี่ช่วงนี้หนึ่งบ่ต้องเอานี่ สูตรนี้ได้แปดหนึ่ง
อืม
นี่โอ้แปดสองศูนย์สอง ซุ่มนี่นี่เจ็ดสองเบิ่งนะปูเจ็ดสิบเบิ่งพร้อม เจ็ดสอง นี่นี่นี่เดี๋ยวนี่นี่ผู้บอกนี่นี่ นี่เจ็ดสอง
ครับ
นี่นี่เห็นบ่นี่ลงมานี่
อืม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
นี่สูตรหนึ่งต่างหากนี่
เจ็ดเจ็ดสองแปดสอง
นี่นี่ฮะนี่สูตรหนึ่งต่างหากผู้ถือศูนย์สี่นี่แหละบ่ศูนย์สี่
ครับ อืม
นี่นี่ศูนย์สี่นี่ผู้ถือศูนย์สี่ว่าหัน
ครับ
นี่คืออันนี้
อันนี้อันนี้ก็เจ็ดสองแล้วก็แปดสองก็ได้
เจ็ดสองแปดสองน่ะมันชนกันนะเห็นบ่
อ๋อครับ
มีสันนี่นี่มันอยู่เนี่ย หลักร้อยหาคือเก่า
ครับ
นี่หลักร้อยนี่ผู้บอก
หลักร้อยหาเด้อพี่น้องเด้อ
หลักร้อยหาคือเก่าเด้องวดนี้เด้อ
แอดบ่ได้เขียนลง
นี่นี่เบิ่งเอานี่เดี๋ยวนี่นี่สูตรหลักร้อย
อืม
สูตรหลักร้อยเนี่ย
สูตรหลักร้อยงวดนี้ปูเอาหาอันบ่ปู
นี่สามกับเออในหกตัวมันบ่มีสามกับสี่
อืม
มันชนหาตัวเดียวนี่
ครับ
ห้าหกเจ็ด นี่บางหันเห็นบ่
ก็มาหา
มาหาห้าก้อนกับสี่ห้าหกมาห้า
ครับ
นี่ก็ห้าหกเจ็ด มาหก
อันนี้หลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
หน้าที่สองเต็มอีกเลยเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
หลักร้อย
หน้าที่สองเต็มอีกเลยสามตัวนี่แล้วก็
ว่าปูปูแต่ว่าหลักร้อยนี่สามสี่หารบ่ปู
แม่นล่ะ
แต่ว่าปูมาวงกลมแต่ตัวหา
อืมเอาหาตัวเดียวเลย
อ่า พี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอได้หลักร้อยสามสี่หาแต่ปูแต่ปูวงกลมที่หาเน้นที่หา
บอกเลย หาคือเขา
ปูให้จับเอาที่หา
นี่
เอาตามนั้นครับผม อ่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอนี่ที่ปูจับคู่ให้
นั่นแหละเจ้าเนี่ย
พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ เลขบ่ได้หลายคู่หลายหางสำหรับผู้ทุนหน่อย อันอันส่วนมากครบบนนี่ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สองห้า เจ็ดแปดถ้าบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับเอาหาหนึ่งหาสอง เจ็ดสองปูจับแล้วเจ็ดหาปูก็จับแล้วแปดสองปูก็จับแล้ว
นี่มักบ่มักนี่ก็ตัวนี้ได้คือเก่าเด้อนี่เด้อ
มันก็เจ็ดคือเก่าปูเจ็ดกับแปดได้เก่าตน
นี่เด้อ เจ็ดแปดลงสองเนี่ยปูไว้สองคือเก่าสองไทยเด้อ
ครับ สองถ่ายให้เก่า
นี่ เดี๋ยว
เอาบนล่างตรงๆเด้อพี่น้องเพราะว่าปูว่าสองอยู่หลักหน่วย
สองหลักหน่วยหาใช้เอาผู้ให้สองหลักหน่วยจุดเดียวบนนี่
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอตาม
เรียกล่างอีกเรียกล่างอีกก็ติดสองกับหกกับว่ามีสองตัวนี่ก็บ่ถืออีก
ครับ เลขล่างปูว่าขั้นบ่ติดสองกับหกกับบ่ได้เงินเด้อแต่ปูจับคู่ให้แปดสองแล้วก็หกแปดหกแปดเด้อพี่น้องเด้อส่วนตัวปูมักคือแปดสองบนปูมักเจ็ดสองล่างแปดสองอันนี้เลขดับบนหนึ่งล่างดับศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ปูว่างวดที่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเท่าไหร่ปู
เจ็ดสิบสี่หรือ
เจ็ดสิบงวดที่เจ็ดสิบสี่แล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดจะเขียนใส่
ไปที่ไว้เอาตัวกันคู่งวดผู้ที่ให้ผู้มักเลขล่าง
เลขดับเลขดับ
เลขกันดับผู้ที่เขียนให้คู่งวด
อืม
ก็จี <laughs> ไอ้ที่พ่เขียน ออกมาแมนคู่งวดคู่งวด
มันแม่นอีหลีที่ปู
โอ้ยแมนอีหลีเป็น
งวดที่
ไม่บ่มีชิปหน่วยบ่มีเจ้าเฮ็ดนี่แหล้ว
ครับ งวดที่เจ็ดสิบสี่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเฮาแอดเขียนให้แล้วงวดที่เจ็ดสิบสี่เด้อ เบิ่งงวดที่เจ็ดสิบห้ามันสิอยู่บ่พี่น้องก็เบิ่งไปนำกัน
เออมึงเอา
เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักตัวใดชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกันอันบ่มักเข้ากับพานเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอให้พี่น้องโชคดีมันๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สุขคนการนมัสการปู่ครับผม
เรื่องก่อน
อ่า พี่น้องอยาก เอามันล่มเด้อพี่น้องเด้อ ชอบคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม